เป็นไร หนูเป็นอะไรคะ หนูมีตังค์เป็นอะไรครับ เป็นอะไร
โอ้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 
โกรธโกรธใคร หนูโกรธใคร
โอ้โกรธโกรธโกรธ
โกรธใคร
ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อนลูกถอดรองเท้าก่อน
โกรธใครอะลูก โกรธใคร
ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง เอาถุงร้องก่อน ไม่ร้องลูกไม่ร้อง ไม่ร้องนะ
โกรธใคร หนูโกรธใคร
โอ้โอ้โอ้เอาไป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 ้
โอ ไปกับแม่ป่ะ
เอาจุ๊บมา